ขอบคุณสำหรับเงินเยียวยาครับ กูไม่เคยให้ไอสัตว์กูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่ไอ้หน้าหี
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Noom' TV เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาใส่รูปกิลนะ สำหรับคนไม่เคยใส่หรือหาวิธีใส่ว่ามันใส่ยังไงนะครับขั้นแรกปุ๊บ สมมติเราเป็นหัวกิลเราจะเปลี่ยนรูปนะครับ มันกดคำว่ามันจะมีระดับ E ตาแล้วก็รูปเรากดเปลี่ยนปุ๊บมันจะมีให้ใส่สมมติผมสมมตินะ C C C ปุ๊บมันยังใช้ไม่ได้ เราต้องไป สร้างก่อนนะครับ ผมพาไปสร้าง ปุ๊บปิดหน้านี้ไปก่อน อันแรกเราต้องมี2โปรแกรมเนี่ย ผมย่อ เนี่ย โปรแกรมเนี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยโปรแกรมเนี้ยปุ๊บ โปรแกรมนี้แล้วก็มาโปรแกรม นี้นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมขยายก่อน อันนั้นไว้ก่อนนะผมขยายหน้าใหญ่ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ทำไมมันเป็นช้าๆอย่างงี้วันนี้ ปั๊บ เปิดมาปั๊บ เราก็อันนี้อันข้างล่างเนี่ย ที่ผมติ๊กเดียวที่นี้ให้กาวไปเลยนะเพื่อนๆตัดทิ้งเลย เหลือแต่ข้างบนเนี่ย สมมุติผมจะ ใช้เป็นภาษาหรือเป็นตัวเลขเอาตัวเลข66 66ใช่ไหม ปุ๊บเราก็ก๊อปเลย Ctrl กด Ctrl C Ctrl C ปุ๊บ ปิดโปรแกรมนี้ออกไปปั๊บ เปิดโปรแกรมวาดรูปขึ้นมา ก็กด Ctrl V นะ Ctrl V Ctrl กด Ctrl C แล้วมากด Ctrl V นะครับเราก็จะได้66อย่างนี้ เราปิดหน้านี้ไปก่อน แล้วเราก็ลากไอ้66เนี่ยกดตรงเลข6ให้มันอยู่มุมเลยนะเพื่อนๆ อยู่มุม ประมาณเนี้ย แล้วเราก็กดขอบสีขาวเนี่ยเข้าไปหา ปุ๊บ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 มันเจ็บแกบ ปั๊บ เราก็ได้แล้ว66ใช่ไหมเราจะแต่งตกแต่งอะไรก็ทำท่านเลยท่านอยากตก เราก็กดตรงสี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยมสองอันเนี่ย เพื่อนๆไม่เห็นรู้ไหมสี่เหลี่ยมสองอันไหน ผมย่อให้ดู อ๋อ <laughs> โอ้ทำไมเป็นทุลักทุเลแบบเนี้ยอันนี้เด้อ นี่สี่เหลี่ยมปั๊บ แล้วก็ได้แล้ว เราก็มา ปรับขนาดมัน กดพิกเซล กดติ๊กตรงนี้ติ๊กถูกออกนะครับเรากด 16/11 นะ 11 ปั๊บมามันจะกลายเป็นหน้าเล็กๆเนี่ย แล้วก็กด save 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 as BMP นะเพื่อนๆปึ๊บ สมมติผม1นะเลข1เซฟเป็นเลข1เราต้องเซฟตรงนี้นะครับ เซฟปุ๊บ กดกาบาทออกเลยปุ๊บ กดตัวเกมขึ้นมา กดตัว G ขึ้นมา กดเปลี่ยน กดเลข1จุด BMP ปุ๊บ ปั๊บเห็นไหมจะกลายเป็น66บังมันลาย <laughs> ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนรูปกิวก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆข้องใจหรือผมพูดผิดหรือผมสอนมั่วนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรสอบถามเฟซส่วนตัว ท้ายคลิปได้ครับไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับผม
มันเฮียบางมันร้ายอ่ะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอยังทนอยู่ทำไมอ่ะบางทำให้เธอเสียใจอ่ะขอโอกาสอีกได้ไหมอ่ะ